ลองนึกภาพว่าขณะเดียวกันทั่วโลกกำลังมองว่ารถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ไฟฟ้า อี วี คืออนาคตแต่ในอีกแง่หนึ่ง ซี อี โอ ของ Mazda ก็ประกาศกร้าวว่าเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ของเราจะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด เมื่อได้ยินเช่นนี้ รู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าพุ่งทะยานผ่านอากาศ เพราะทันทีที่นึกถึงชื่อเครื่องยนต์โรตารี่ผู้คนก็นึกถึงพลัง ความเร็วและนวัตกรรมตอนนี้ Mazda กำลังประกาศว่าเครื่องยนต์ของพวกเขาจะมีความแข็งแกร่งประหยัด และทรงพลังกว่ารถยนต์ไฟฟ้า นั่นหมายความว่าอุตสาหกรรมที่เคยถูกมองว่าไร้เทียมทานมาจนถึงทุกวันนี้กลับต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหม่ อย่างกระทันหันนี่ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ แต่เป็นการปฏิวัติที่จะพลิกโฉมวงการยานยนต์ ลองนึกภาพว่าความตึงเครียด เรื่องสถานีชาร์จ ต้นทุนแบตเตอรี่ที่สูงลิ่ว และระยะทางที่วิ่งได้ยังไม่ได้รับการแก้ไข และในทางกลับกัน Mazda ก็เชื่อมั่นในเครื่องยนต์โรตารี่อย่างเต็มที่ ตอนนี้คำถามเกิดขึ้นว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าจริงหรือหรือบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจะหาทางออกให้กับปัญหานี้ได้ เครื่องยนต์นี้ใช้เทคโนโลยีอะไร และทำไมถึงมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย และใช่ก่อนที่จะไปดูวิดีโอนี้กดติดตาม ช่องเพื่อเป็นคนแรก ที่ได้ดูวิดีโอเหล่านี้ประวัติและเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์โรตารี่ลองนึกภาพดู เมื่อเราพูดถึงเครื่องยนต์รถยนต์คนส่วนใหญ่มักนึกถึงเครื่องยนต์ลูกสูบซึ่งเป็นเครื่องยนต์ชนิดเดียวกับที่มีกระบอกสูบลูกสูบจะเคลื่อนที่ขึ้นลงเพื่อสร้างกำลัง แต่ในโลกของรถยนต์มีเครื่องยนต์ที่แหวกขนบนี้ขึ้นมาชื่อว่าเครื่องยนต์โรตารี่และถ้าพูดถึงเครื่องยนต์โรตารี่ชื่อแรกที่นึกถึงก็คือ Mazda Mazda คือบริษัทที่สร้างเอกลักษณ์ใหม่ให้กับเครื่องยนต์นี้ และแสดงให้โลกเห็นว่ารถยนต์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เครื่องยนต์ลูกสูบเท่านั้น เครื่องยนต์โรตารี่เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีอีกชื่อหนึ่งว่าเครื่องยนต์วองเคิล Wankel Engine เนื่องจากออกแบบโดยเฟลิกซ์วองเคิลวิศวกร ชาวเยอรมันเครื่องยนต์นี้ดูเรียบง่าย แต่วิธีการทำงานมีความโดดเด่นเฉพาะตัว ไม่มีลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลง และไม่มีชิ้นส่วนหนักใดๆเลยแต่มีโรเตอร์รูปสามเหลี่ยมที่หมุนวนไปมาและผลิตพลังงานนี่คือเหตุผลที่เรียกว่าโรตารี บัดนี้ Mazda ได้นำเครื่องยนต์นี้มาใช้และมอบชีวิตชีวาที่สร้างความประหลาดใจให้กับโลกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Mazda ได้เริ่มใช้เครื่องยนต์นี้ในรถสปอร์ต โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์อย่าง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด และต่อมา อาร์ เอ็กซ์ แปด ได้มอบเอกลักษณ์อันโดดเด่นให้กับเครื่องยนต์โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ยังคงเป็นรถในฝันของคนรักรถยนต์ ด้วยดีไซน์โฉบเฉี่ยวตัวถังน้ำหนักเบาและเสียงเครื่องยนต์โรตารี่ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด กลายเป็นรถคลาสสิกที่ใครๆก็หลงใหลทำไมเครื่องยนต์โรตารี่ถึงถูกยกย่องว่าแตกต่างจากเครื่องยนต์อื่นๆ ประการแรกคือความนุ่มนวล เนื่องจากไม่มีแรงกระตุกขึ้นลงเหมือนลูกสูบเครื่องยนต์ จึงทำงานได้อย่างราบรื่นและเร่งได้ดีมาก กล่าวคือเมื่อคุณเหยียบคันเร่งเครื่องยนต์ก็จะส่งกำลังออกมาอย่างไม่สะดุด ประการที่สองคือขนาดกระทัดรัด เครื่องยนต์โรตารี่ขนาดเล็กสามารถให้กำลังเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ลูกสูบขนาดใหญ่นี่คือเหตุผลที่รถยนต์ซีรีส์ อาร์ เอ็กซ์ ของ Mazda มีน้ำหนักเบาและรวดเร็ว ส่วนคุณสมบัติที่ สาม และอาจเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดก็คือเสียงเครื่องยนต์ เสียงคำรามแหลมสูง และเสียงอันเร้าใจของเครื่องยนต์โรตารี่ทำให้คนรักรถคลั่งไคล้หลายคนบอกว่าความสนุกที่แท้จริงของการขับขี่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด หรือ อาร์ เอ็กซ์ แปด นั้นซ่อนอยู่ในเสียงเครื่องยนต์นี่คือเหตุผลที่แม้กระทั่งทุกวันนี้ผู้คนก็ยังคงตื่นเต้นเมื่อ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ลงสนามแข่งรถหรือสนามแข่ง แต่ไม่เพียงแต่มีข้อดีเท่านั้นเครื่องยนต์โรตารี่ยังมีความท้าทายมากมายปัญหาใหญ่ที่สุดคือประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง เครื่องยนต์นี้ให้กำลังมหาศาลแต่กินน้ำมันมากปัญหาที่สองคือความน่าเชื่อถือบ่อยครั้งที่เครื่องยนต์พังหลังจากใช้งานไปนานๆและค่าบำรุงรักษาก็แพง ปัญหาใหญ่ประการที่สามคือการปล่อยมลพิษ หรือที่เรียกว่ามลพิษ เมื่อมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดสำหรับรถยนต์ทั่วโลก เริ่มมีผลบังคับใช้ เครื่องยนต์โรตารี่ก็ถูกละทิ้งไปนี่คือเหตุผลที่บริษัทรถยนต์ทยอยเลิกใช้ และมาสด้าก็เลิกใช้หลังจาก อาร์ เอ็กซ์ แปด แต่ถึงกระนั้นเรื่องราวของเครื่องยนต์โรตารี่ก็ยังไม่สิ้นสุดบทบาทของมันในวัฒนธรรมรถยนต์ยังคงเทียบเท่ากับซูเปอร์สตาร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัฒนธรรมรถยนต์และวงการแต่งรถของญี่ปุ่น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ถือเป็นตำนานผู้คนยังคงซื้อ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด มือสองมาปรับแต่งติดตั้งเทอร์โบและนำไปวิ่งบนสนามแข่ง สิ่งนี้ทำให้เครื่องยนต์โรตารี่กลายเป็นอมตะแม้ในยามที่มันตายไปแล้ว มาสด้าเองก็ไม่ได้บอกลามันไปโดยสิ้นเชิงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบริษัทได้พยายามฟื้นฟูมันขึ้นมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม Mazda ได้เปิดตัวรถยนต์ไฮบริด Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ อาร์ อี วี ซึ่งใช้เครื่องยนต์โรตารี่เป็นตัวขยายระยะทางกล่าวคือเมื่อแบตเตอรี่หมดเครื่องยนต์โรตารี่จะสตาร์ทและช่วยเพิ่มระยะทางให้รถ เห็นได้ชัดว่า Mazda ไม่เพียงแต่มองว่าเครื่องยนต์โรตารี่เป็นมรดกตกทอดเท่านั้นแต่ยังต้องการคงไว้ซึ่งอนาคตในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอีกด้วย คุณสมบัติของเครื่องยนต์โรตารี่ใหม่ลองนึกภาพดูสิว่าเครื่องยนต์โรตารี่ที่หลายคนเคยคิดว่าเก่ากลับกลายเป็นข่าวอีกครั้งในวันนี้ Mazda ได้นำมันกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้ มาในรูปแบบที่ชาญฉลาดทรงพลัง และประหยัดน้ำมันกว่าเดิมคำถามคือ มีเทคโนโลยีใหม่อะไรติดตั้งอยู่ในเครื่องยนต์นี้ ซึ่งทำให้เครื่องยนต์นี้กลายเป็นคู่แข่งสำคัญกับรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้า ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเทคโนโลยีใหม่กันก่อน ครั้งนี้ Mazda ไม่ได้ละทิ้งเครื่องยนต์โรตารี่ไว้เพียงลำพังแต่เชื่อมโยงเข้ากับระบบไฮบริด และระบบขยายระยะทางกล่าวคือ เครื่องยนต์นี้ไม่ได้ส่งกำลังโดยตรงไปยังล้อแต่ทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่ และช่วยให้รถวิ่งได้ระยะทางไกล ซึ่งมีข้อดี สอง ประการ ประการแรกเครื่องยนต์มีแรงดันไม่มาก และประการที่ สอง ระยะทางวิ่งของรถเพิ่มขึ้นมาก นี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านั่นคือระยะทางวิ่ง และมาสด้าได้แก้ไขจุดอ่อนนี้ โดยตรงนอกจากนี้เครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ ยังมีขนาดเล็กและเบามากเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ลูกสูบแล้วเครื่องยนต์รุ่นนี้มีขนาดกระทัดรัด และมาสด้าได้นำระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงประสิทธิภาพสูง และเทคโนโลยีระบายความร้อนที่ทันสมัยมาใช้ ซึ่งหมายความว่าเครื่องยนต์สามารถผลิตพลังงานได้มากขึ้น โดยใช้น้ำมันเบนซินน้อยลง ข้อตำหนิที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นเก่าคือกินน้ำมันมากขึ้น แต่ครั้งนี้มาสด้าก็พยายามเอาชนะจุดอ่อนนั้นเช่นกัน ประเด็นที่ สาม ซึ่งอาจสำคัญที่สุดก็คือความนุ่มนวลและสมรรถนะเครื่องยนต์โรตารี่ได้รับการออกแบบ ให้ไม่มีลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลง ดังนั้นจึงมีการสั่นสะเทือนน้อยมาก และวิ่งได้อย่างราบรื่นแม้ในรอบสูงนั่นคือรอบเครื่องยนต์สูง อี วี เอส ก็ราบรื่น เช่นกันแต่ขาดความเร้าใจของเครื่องยนต์ ความสนุกในการขับขี่เสียงเครื่องยนต์และความตื่นเต้นเร้าใจหาไม่ได้ในรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส Mazda อ้างว่าเครื่องยนต์โรตารี่ใหม่นี้จะมอบความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้ขับขี่เช่นเดียวกับรถสปอร์ตจริงๆ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความประหยัดกันบ้าง ปัญหาใหญ่ที่สุดของ อี วี เอส คือแบตเตอรี่ประมาณ สี่สิบ ของต้นทุนรถยนต์ไฟฟ้าถูกจ่ายไปกับแบตเตอรี่ และแบตเตอรี่เหล่านี้ไม่เพียงแต่มีราคาแพง แต่ยังมีน้ำหนักมากอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จยังไม่พร้อมใช้งานทุกที่ในสถานการณ์เช่นนี้ เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda จึงถือเป็นทางออกที่สมดุลเครื่องยนต์นี้ มีขนาดเล็กผลิตได้ในราคาถูกและไม่แพงเท่าแบตเตอรี่ นั่นคือ Mazda กำลังบอกว่ารถยนต์ของพวกเขาจะมีราคาถูกกว่ารถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส และขับขี่ได้สะดวกสบายกว่า Mazda ยังได้ติดตั้งเทคโนโลยีการปล่อยมลพิษต่ำเข้าไปด้วยก่อนหน้านี้ปัญหาใหญ่ที่สุดของเครื่องยนต์โรตารี่คือการปล่อยควันออกมามากกว่า แต่ตอนนี้บริษัทได้ติดตั้งตัวเร่งปฏิกิริยาและระบบเผาไหม้สะอาดใหม่ ซึ่งหมายความว่าเครื่องยนต์นี้จะไม่ก่อมลพิษเหมือนเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นเก่าอีกต่อไป แต่ได้รับการทำความสะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง Mazda ระบุว่าเครื่องยนต์โรตารี่ใหม่นี้จะมาพร้อมความยืดหยุ่นด้านเชื้อเพลิงกล่าวคือ สามารถใช้งานได้ทั้งกับน้ำมันเบนซิน และเชื้อเพลิงชีวภาพหรือเชื้อเพลิงสังเคราะห์หากเป็นเช่นนั้นจริง ความตึงเครียดของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพราะนั่นหมายความว่าเครื่องยนต์จะรองรับเทคโนโลยีเชื้อเพลิงในอนาคตด้วย ลองคิดดูสิว่าเมื่อเครื่องยนต์ขนาดเล็กสามารถให้ระยะทางวิ่งได้ไกลให้กำลังที่มากขึ้น และให้ความสนุกในราคาประหยัดผู้คนจะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส หรือจะกลับมาใช้ Mazda อีกครั้งนี่คือเหตุผลที่บริษัทมั่นใจมากแม้กระทั่งทุกวันนี้คำถามต่างๆ เช่น อายุการใช้งานแบตเตอรี่เวลาในการชาร์จ และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็ยังไม่มีคำตอบสำหรับ อี วี เอส ในขณะเดียวกัน Mazda ก็ยืนยันว่าเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ของพวกเขาจะขจัดปัญหาเหล่านี้ได้ เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขับขี่เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda เป็นสัญลักษณ์ของการขับขี่อย่างแท้จริงมา โดยตลอดรถยนต์อย่าง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด และ อาร์ เอ็กซ์ แปด ทำให้ผู้คนตระหนักว่ารถยนต์ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางที่จะไปจากจุด A ไปยังจุด B เท่านั้นแต่ยังเป็นความหลงใหลอีกด้วย เครื่องยนต์โรตารี่ใหม่นี้จะสืบทอดมรดกนั้น และมอบความสนุกในการขับขี่ที่แท้จริง เมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส ซึ่งรถยนต์พลังงานแบตเตอรี่ไม่สามารถให้ได้ ความท้าทายในปัจจุบันของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทุกวันนี้มีการพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้ากันอย่างกว้างขวางรัฐบาลต่างๆบอกว่านี่คืออนาคต บริษัทต่างๆกำลังเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ และโฆษณาต่างๆ แสดงให้เห็นว่าการขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุด แต่ความเป็นจริงกลับแตกต่างออกไปเล็กน้อยรถยนต์ไฟฟ้ายังมีความท้าทายมากมาย ที่ทำให้ผู้คนยังคงคิดหนักก่อนตัดสินใจซื้อ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จ ลองคิดดูสิปั๊มน้ำมันมีอยู่ทุกถนนและทุกสี่แยก แล้วสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า อี วี อยู่ที่ไหน ในเมืองใหญ่ๆมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นบ้าง แต่สถานการณ์ในเมืองเล็กๆ และหมู่บ้านต่างๆ ยังคงย่ำแย่ผู้คนกังวลว่าจะทำอย่างไรหากแบตเตอรี่หมดกลางถนน การหาสถานีชาร์จจึงเป็นเรื่องยุ่งยากนี่คือเหตุผลที่หลายคนบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้ายังไม่น่าเชื่อถือสำหรับการเดินทางไกล ปัญหาใหญ่ประการที่สองคือต้นทุนของแบตเตอรี่สิ่งที่แพงที่สุดในรถยนต์ไฟฟ้าคือแบตเตอรี่ เชื่อกันว่าประมาณ สี่สิบ ของต้นทุนรวมของรถยนต์ไฟฟ้าหมดไปกับแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว และหากแบตเตอรี่เสียหายหรือต้องเปลี่ยนใหม่ จะกลายเป็นภาระหนักอึ้งในกระเป๋า นี่คือเหตุผลที่หลายคนกังวลเมื่อซื้อรถยนต์ไฟฟ้าว่าจะทำอย่างไร หากแบตเตอรี่หมดในวันพรุ่งนี้นอกจากนี้ วัสดุอย่างลิเธียมและโคบอลต์ที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ก็มีราคาแพงมาก และห่วงโซ่อุปทานก็ไม่เสถียรความกังวลเรื่องระยะทาง แม้ว่าบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจะอ้างว่าวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร แต่ในความเป็นจริงแล้วรถยนต์ไฟฟ้าไม่สามารถวิ่งได้ไกลขนาดนั้น แบตเตอรี่หมดเร็วเนื่องจากการเปิดเครื่องปรับอากาศการติดอยู่ในการจราจร หรือในพื้นที่ที่มีอากาศเย็น ส่งผลให้ผู้คนมักกังวลว่ารถยนต์อาจหยุดทำงานกลางคัน นี่เรียกว่าความกังวลเรื่องระยะทางวิ่ง และเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าลองคิดดูสิเวลาคนซื้อรถใหม่ เขาไม่ได้ซื้อแค่ตัวรถเท่านั้นแต่ยังซื้อความสะดวกสบายด้วยผู้คนต้องการรถที่ไว้ใจได้พาไปไหนมาไหน ได้สะดวก และไม่รบกวนพวกเขา ความไว้วางใจนี้ยังไม่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ในกรณีของรถยนต์ไฟฟ้า หลายคนบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็ดีแต่รอจนกว่าจะมีสถานีชาร์จทั่วทุกแห่งดีกว่า ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเวลาในการชาร์จ การเติมน้ำมันเบนซิน หรือดีเซลใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที แต่การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอาจใช้เวลาตั้งแต่ สามสิบ นาทีไปจนถึงหลายชั่วโมง หากใครต้องเดินทางไกลทุกวันปัญหานี้ อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาใช่แล้วเครื่องชาร์จเร็วกำลังจะมา แต่ปัจจุบันมีน้อยมากและมีราคาแพงด้วย การบำรุงรักษาและซ่อมแซมก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเช่นกันเทคโนโลยีในรถยนต์ไฟฟ้ายังใหม่ และช่างซ่อมรถยนต์ทุกคนก็ไม่ทราบวิธีการซ่อมแซม หากแบตเตอรี่หรือมอเตอร์มีปัญหาก็ต้องนำรถเข้าศูนย์บริการโดยตรง ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงเช่นกัน เรื่องนี้ยิ่งทำให้ลูกค้าลังเลมากขึ้นไปอีกต่อมาก็มาถึงเรื่องมูลค่าขายต่อหลายคนมักสงสัยว่าถ้าซื้อรถ อี วี แล้วอยากขายต่อหลังจากผ่านไป สองถึงสาม ปีจะได้ราคาดีไหม เพราะปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมเป็นปัญหาใหญ่ของรถ อี วี เมื่อแบตเตอรี่มีอายุมากขึ้นความจุของแบตเตอรี่จะลดลง ทำให้ระยะทางวิ่งของรถยนต์ลดลง และผู้ซื้อก็ไม่ยอมจ่ายเงินมากขนาดนั้นความท้าทายของรถยนต์ไฟฟ้ามีอยู่ สาม ระดับ ประการแรกขาดโครงสร้างพื้นฐานประการที่สองความตึงเครียด ด้านราคาและประการที่สามขาดความไว้วางใจ นี่คือเหตุผลที่หลายคนยังคงลังเลก่อนซื้อรถยนต์ไฟฟ้า พวกเขาต้องการรอดูว่าสถานการณ์และเทคโนโลยีจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วแค่ไหน บริษัทรถยนต์ไฟฟ้ากำลังพยายามหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ สถานีชาร์จกำลังถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วราคาแบตเตอรี่ก็ค่อยๆลดลง และเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ช่วยเพิ่มระยะการเดินทางด้วยเช่นกัน แต่ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลานี่เป็นช่วงเวลาที่แบรนด์ต่างๆ อย่าง Mazda กำลังเสนอเครื่องยนต์โรตารี่ใหม่เป็นตัวเลือก เพราะตราบใดที่ปัญหาของรถยนต์ไฟฟ้ายังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ผู้คน ก็ยังคงมองหาทางเลือกอื่นต่อไป ปฏิกิริยาของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกเมื่อ ซี อี โอ ของ Mazda ประกาศว่าเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ จะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก โลกยานยนต์ก็ตื่นตัวขึ้นทันที คำกล่าวนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเชื่อมั่นให้กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นการท้าทายบริษัทใหญ่ๆ ที่กำลังครองตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน โดยตรงอีกด้วย ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเทสลากันก่อนเทสลาถือเป็นราชาแห่งอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ส่วน elon musk ได้แสดงให้โลกเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่แค่การทดลองแต่สามารถกลายเป็นธุรกิจจริงได้ แต่จุดแข็งที่สุดของเทสลาคือระบบนิเวศ อี วี เทคโนโลยีแบตเตอรี่เครือข่าย การชาร์จ และซอฟต์แวร์ในตอนนี้เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศนี้ โดยตรงแต่แน่นอนว่ามันมอบทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้า หากผู้คนเริ่มคิดว่ารถยนต์สามารถวิ่งได้ โดยไม่ต้องมีสถานีชาร์จ และไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่การผูกขาดของเทสลาอาจได้รับผลกระทบ อันตรายที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเทสลาคือการเคลื่อนไหวของ Mazda ในครั้งนี้อาจดึงดูดลูกค้าที่กำลังคิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแต่ยังสับสนอยู่ ทีนี้มาดูบิดกันบริษัทจีนแห่งนี้กลายเป็นกำลังสำคัญที่สุด ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน บิดไม่เพียงแต่ผลิตรถยนต์เท่านั้นแต่ยังครองอันดับหนึ่งของโลกด้านแบตเตอรี่อีกด้วย ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดคือราคาที่ต่ำ และระยะทางวิ่งที่ไกลแต่เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda ก็อาจเป็นอุปสรรคได้เช่นกัน ทำไมน่าเหรอ เพราะ Mazda บอกว่ารถของพวกเขาจะมีราคาถูกกว่า และประหยัดกว่ารถ อี วี หาก Mazda ทำตามสัญญานี้ได้จริงรถราคาประหยัดของบิดก็จะได้รับผลกระทบโดยตรง และนี่คือสัญญาณเตือนสำหรับบริษัทอย่างบิดเพราะกลยุทธ์ทั้งหมดของพวกเขามุ่งเน้นไปที่รถ อี วี ที่ราคาจับต้องได้ ทีนี้มาดูโตโยต้าและ Honda กันบ้าง ทั้งสองบริษัทยังตามหลังคู่แข่งเล็กน้อย ในการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าโตโยต้ายังคง พึ่งพาเทคโนโลยีไฮบริดมากกว่าขณะที่ Honda กำลังค่อยๆ พัฒนารถยนต์ไฟฟ้า เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda อาจช่วยบรรเทาปัญหาได้บ้าง เพราะอะไรน่าเหรอ ก็เพราะเทสลาและบิดก้าวหน้าไปไกลแล้ว ในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าหากเครื่องยนต์ใหม่ของ Mazda ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง บริษัทอย่างโตโยต้าและ Honda ก็สามารถพิจารณาเป็นแนวทางสำรองได้ นั่นคือหากรถยนต์ไฟฟ้าไม่ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะอยู่รอดได้ด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายในและรถยนต์ไฮบริด โตโยต้ายืนยันเสมอว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่อนาคตเดียว พวกเขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีไฮโดรเจนรถยนต์ไฮบริด และเทคโนโลยีอื่นๆอีกมากมาย เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda ยิ่งตอกย้ำความเชื่อมั่นของโตโยต้า โตโยต้าอาจคิดว่า หาก Mazda ทำได้ พวกเขาก็จะสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ไฮบริดให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นได้แต่กรณีของ Honda กลับแตกต่างออกไปเล็กน้อย Honda เชื่อมั่นในวิศวกรรม และนวัตกรรมของตนเองมาโดยตลอด เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda อาจเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาได้พัฒนาเครื่องยนต์แบบดั้งเดิม ให้คงอยู่ต่อไปในรูปแบบใหม่ หาก Honda ต้องการ Honda ก็สามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับเครื่องยนต์ไฮบริด เพื่อให้สามารถแข่งขันกับบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าได้ ในทางกลับกันบริษัทในยุโรปอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes และ Audi ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่รถยนต์ไฟฟ้าแต่การเคลื่อนไหวของ Mazda ในครั้งนี้จะบังคับให้พวกเขาต้องคิดตามไปด้วยโครงสร้างพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้าในยุโรปยังคงอยู่ระหว่างการก่อสร้าง และราคาแบตเตอรี่ก็สูงมากเช่นกัน ในสถานการณ์เช่นนี้หากรถยนต์เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda เปิดตัวในยุโรป และมีระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นในราคาที่ถูกลง บริษัทจากเยอรมนีอาจต้องเปลี่ยนกลยุทธ์เช่นกัน คำกล่าวของ Mazda ครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณเตือน ให้อุตสาหกรรมรถยนต์ทั่วโลกตื่นตัว บริษัทอย่างเทสลาและ บี วาย ดี จะมองว่าเป็นภัยคุกคามขณะที่บริษัทอย่างโตโยต้าและฮอนด้าอาจมองว่าเป็นโอกาส บริษัทยุโรปอาจจะรอไปก่อนแต่ถ้า Mazda ประสบความสำเร็จ พวกเขาก็จะสามารถเร่งโครงการเครื่องยนต์และไฮบริดได้อีกครั้ง ความเชื่อมั่นของ Mazda รถยนต์ไฟฟ้าปะทะรถยนต์โรตารี่เมื่อคนทั้งโลกมุ่งหน้าสู่รถยนต์ไฟฟ้าความเชื่อมั่นของ Mazda จึงน่าประหลาดใจอย่างยิ่ง บริษัทประกาศอย่างเปิดเผยว่าเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ของพวกเขาสามารถเป็นทางเลือกใหม่ ที่แท้จริงสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าคำถามคือทำไม Mazda ถึงมั่นใจขนาดนั้น และกลยุทธ์ในอนาคตของพวกเขาคืออะไร ประการแรก Mazda เชื่อว่าจุดอ่อนของรถยนต์ไฟฟ้ายังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ แบตเตอรี่มีราคาแพง โครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จยังไม่สมบูรณ์ และลูกค้ามักกังวลเกี่ยวกับระยะทางที่วิ่งได้ นี่คือจุดที่ Mazda กำลังนำเสนอเครื่องยนต์โรตารี่เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ บริษัทระบุว่าเครื่องยนต์มีขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน และสามารถเดินทางได้ระยะทางไกล โดยไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่ ซึ่งหมายความว่าเครื่องยนต์โรตารี่สามารถแก้ปัญหาที่รถยนต์ไฟฟ้าต้องเผชิญได้ Mazda ภาคภูมิใจในมรดกทางวิศวกรรม เครื่องยนต์โรตารี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพวกเขารถยนต์อย่าง อาร์ เอส เจ็ด และ อาร์ เอส แปด ได้แสดงให้โลกเห็นว่า Mazda เป็นบริษัทที่คิดต่าง Mazda ได้เปิดตัวเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ และประสิทธิภาพสูง มั่นใจได้เลยว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้จะครองใจลูกค้าได้อีกครั้ง ความเชื่อมั่นของ Mazda ยังมาจากฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น ซึ่งไม่เคยลืมเสียงเครื่องยนต์ และสมรรถนะของเครื่องยนต์โรตารี่กลยุทธ์ของ Mazda จึงชัดเจน พวกเขาไม่ต้องการก้าวเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าโดยตรง พวกเขารู้ว่าบริษัทอย่างเทสลาและบิดก้าวหน้ากว่ามากในเกมนี้ดังนั้น Mazda จึงได้เปลี่ยนแนวทาง พวกเขาบอกว่าโอเครถยนต์ไฟฟ้าคือจุดแข็งของคุณแต่เราจะใช้แนวทางที่แตกต่าง และใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของคุณ นี่เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของพวกเขา เพราะทำให้พวกเขาโดดเด่นกว่าคู่แข่ง ทีนี้มาดูการวางแผนอนาคตของบริษัทกัน ปัจจุบัน Mazda กำลังมุ่งเน้นไปที่รถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ขยายระยะทาง Range Extender ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างแบตเตอรี่และเครื่องยนต์โรตารี่ด้วยเหตุนี้ Mazda จึงต้องการนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลก ทั้งพลังงานสะอาดของรถยนต์ไฟฟ้า และสมรรถนะที่เชื่อถือได้ของเครื่องยนต์ วิธีนี้จะไม่ทำให้ลูกค้าต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จ หรือระยะทางนอกจากนี้ Mazda ยังวางแผนที่จะเข้าสู่กลุ่มรถราคาประหยัดด้วย เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้ามีราคาแพง และไม่ใช่ทุกคนที่จะซื้อได้ หาก Mazda นำเสนอรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์โรตารี่ในราคาต่ำก็จะดึงดูดลูกค้าที่ต้องการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแต่ยังลังเลเพราะงบประมาณ Mazda มีแผนอีกประการหนึ่งคือความหลากหลาย ในตลาดโลก Mazda ตระหนักดีว่า ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะมีการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้อย่างเท่าเทียมกัน ยุโรปและจีนเป็นผู้นำในด้านรถยนต์ไฟฟ้าแต่ตลาดอย่างอินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแอฟริกายังคงล้าหลังในด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จเครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศเหล่านี้ ซึ่งหมายความว่า Mazda สามารถเสริมความแข็งแกร่งในตลาดเหล่านี้ได้ในคราวเดียว ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้ายังคงเป็นความฝัน อีกแง่มุมที่สำคัญคือวิสัยทัศน์ ระยะยาวของ Mazda บริษัทไม่ได้ผลิตเครื่องยนต์รุ่นนี้สำหรับเครื่องยนต์เบนซินเท่านั้น แต่ยังเตรียมความพร้อมสำหรับเชื้อเพลิงชีวภาพและเชื้อเพลิงสังเคราะห์ในอนาคต ซึ่งหมายความว่าในอีก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้าเมื่อมีเชื้อเพลิงชนิดใหม่ เข้าสู่ตลาดเครื่องยนต์โรตารี่จะสามารถรองรับเชื้อเพลิงเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย นี่จะเป็นโอกาสให้ Mazda ได้เล่นเกมระยะยาวความมั่นใจของ Mazda ยังสะท้อน ให้เห็นจากการที่พวกเขาไม่ได้นำเสนอเครื่องยนต์ในฐานะเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ในฐานะอัตลักษณ์ของแบรนด์ เช่นเดียวกับที่รถยนต์ไฟฟ้าจะถูกจดจำทันทีที่ชื่อเทสลาถูกเอ่ยถึง Mazda ก็ต้องการให้ผู้คนจดจำพวกเขาทันทีที่ชื่อเครื่องยนต์โรตารี่ถูกเอ่ยถึง กลยุทธ์นี้ไม่ใช่แค่เกมของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการตลาดด้วยประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับทีนี้ลองมองจากมุมมองของลูกค้าดูบ้าง ผู้ซื้อรถยนต์ทั่วไปจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ของ Mazda ประโยชน์แรกคือราคาปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้ามีราคาสูงมาก จนไม่ใช่ทุกคนที่จะซื้อได้แบตเตอรี่มีราคาแพงมาก จนราคารถยนต์พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว Mazda ระบุว่าเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ นี้มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาและผลิตได้ในราคาถูก ซึ่งหมายความว่ารถยนต์ของพวกเขาจะมีราคาถูกกว่ารถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้ลูกค้าทั่วไปรู้สึกว่าสามารถซื้อรถยนต์ที่ไว้ใจได้ โดยไม่ต้องมองหาสถานีชาร์จ และไม่ต้องเสียเงินมากเกินไป ระยะทางและความสะดวกสบาย ความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าคือความกังวล เรื่องระยะทางรถอาจหยุดทำงานกลางคัน แต่ด้วยเครื่องยนต์โรตารี่ความกังวลนี้จะหมดไป เติมน้ำมันเบนซินหรือเชื้อเพลิงชีวภาพแล้ว เดินทางไกลได้อย่างสบายใจยิ่งไปกว่านั้น มาสด้ายังพัฒนาเครื่องยนต์รุ่นนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าจะไม่กินน้ำมันเบนซินเหมือนเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นเก่า แต่ให้กำลังมากขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้นใช้งานได้ยาวนาน อายุการใช้งานแบตเตอรี่เป็นข้อกังวลของรถยนต์ไฟฟ้ามาโดยตลอด หลังจาก หกถึงแปด ปี ความจุของแบตเตอรี่จะลดลง และค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็สูงมาก นี่คือเหตุผลที่ผู้คนลังเลก่อนซื้อรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์โรตารี่จะไม่มีความตึงเครียดเช่นนี้ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์จะต้องได้รับการซ่อมบำรุง แต่ค่าใช้จ่ายจะน้อยกว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาก ซึ่งหมายความว่าในระยะยาวแล้วลูกค้าจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น นอกจากนี้ลูกค้ายังจะได้รับความสนุกสนานในการขับขี่จากเครื่องยนต์นี้อีกด้วย รถยนต์ไฟฟ้านั้นนุ่มนวลแต่กลับไม่ได้ให้ความรู้สึกสปอร์ตแบบรถยนต์ ที่มีเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์ โรตารี่การตอบสนอง และการส่งกำลังที่นุ่มนวล ช่วยให้การขับขี่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ ไม่ใช่แค่เพราะความสะดวกสบาย แต่เพราะความหลงใหลในการขับขี่เครื่องยนต์นี้ จะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนกันคำถามสำคัญที่สุดคือ เมื่อคนทั่วโลกกำลังมองว่ารถยนต์ไฟฟ้าคืออนาคตของพลังงานสีเขียวแล้วเครื่องยนต์โรตารี่จะมีบทบาทอย่างไรในเรื่องนี้ มาสด้าอ้างว่าได้พัฒนาเครื่องยนต์นี้ให้สะอาดขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าที่เคย เครื่องยนต์ได้รับการติดตั้งตัวเร่งปฏิกิริยาขั้นสูง และระบบเผาไหม้สะอาดเพื่อลดการปล่อยควัน และดึงพลังงานออกมาได้มากขึ้น Mazda ยังกล่าวอีกว่าเครื่องยนต์ของพวกเขาจะไม่จำกัดอยู่แค่เครื่องยนต์เบนซินเท่านั้น ขณะนี้กำลังเตรียมการที่จะใช้เชื้อเพลิงชีวภาพและเชื้อเพลิงสังเคราะห์ด้วยหากเป็นเช่นนั้น เครื่องยนต์นี้จะพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินทั่วไปอย่างมาก และนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะการผลิตแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้านั้น เต็มไปด้วยมลพิษ และปัญหาการทำเหมืองกล่าวคือ รถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้สะอาดหมดจดอย่างที่เห็นแต่ความจริง ก็คือไม่ว่าจะผลิตออกมาได้มีประสิทธิภาพเพียงใดเครื่องยนต์โรตารี่ก็ยังคงใช้เชื้อเพลิงอยู่ นั่นหมายความว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนยังไม่หมดไปโดยสิ้นเชิงข้อดีที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าคือไม่มีควันขณะวิ่งเลย ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงบอกว่าเครื่องยนต์โรตารี่คือกลยุทธ์ทางการตลาดของ Mazda ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่มอบทางเลือกใหม่ๆ ให้กับผู้คน แต่ต้องยอมรับด้วยว่าหากเครื่องยนต์ทำงานด้วยเชื้อเพลิงชีวภาพหรือเชื้อเพลิงสังเคราะห์เครื่องยนต์ดังกล่าวอาจกลายเป็นทางเลือกที่แข็งแกร่งแทนรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างแท้จริงคำถามสำคัญที่สุด ตอนนี้คือ Mazda จะเข้ามาเขย่าวงการรถยนต์ไฟฟ้าจริงหรือ เครื่องยนต์โรตารีรุ่นใหม่ของ Mazda จะดึงผู้คนให้ห่างจากรถยนต์ไฟฟ้าและเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกยานยนต์ทั้งหมดหรือไม่ หรือบริษัทใหญ่ๆอย่าง Tesla และ บี วาย ดี จะหาทางออกให้กับปัญหานี้ได้หรือไม่และรถยนต์ไฟฟ้าจะยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้ ความจริงก็คือมีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างพลังขับเคลื่อนแบบเดิมแต่ใหม่ หรือการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วแต่สิ่งหนึ่ง ที่แน่นอนคือโลกของยานยนต์จะยิ่งน่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก และใช่ก่อนที่คุณจะจากไป อย่าลืมบอกเราในช่องคอมเมนต์ด้วยว่าคุณคิดว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อให้คุณเป็นคนแรกที่จะได้เห็นอัปเดตสุดเจ๋งเหล่านี้